พูดอันนี้เพื่ออะไรทราบไหมครับเพื่อให้เราเนี่ยจัดอาหารใหม่ให้มันกินตามที่ร่างกายต้องการ แล้วมื้อที่เลือกยากที่สุดคือมื้อเย็นทำไมมื้อเย็นจึงเป็นมื้อเจ็บป่วยครับเกิด2เรื่อง เรื่องแรก อาหารมื้อเย็นเนี่ยจะก่อให้เกิดโรค NCD คืออะไรครับเบาหวานไขมันความดัน เพราะอะไรครับตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายเนี่ยไม่ได้ใช้น้ำตาลเลยใช้น้อยมากเลยสำหรับคนที่ไม่เป็นเบาหวานนะฮะ เจาะน้ำตาลตอนเช้าจะได้ประมาณเท่าไหร่ฮะคนไม่เป็นเบาหวานอาจจะ80 90แล้วไปเจาะน้ำตาลตอนเช้าเนี่ยเราอดข้าวมาเนี่ย10 กว่าชั่วโมงนะฮะ ตั้งแต่6 โมงเย็นเนี่ยเราไม่ได้กินอยู่แล้วแต่ไปเจาะน้ำตาลตอนเย็นซึ่งเรากินข้าวตอนเที่ยงปรากฏน้ำตาลตอนเย็นต่ำกว่าตอนเช้าทั้งที่ห่างกันแค่4 ชั่วโมงเพราะมันยืนยันว่ากลางวันเนี่ยร่างกายเราใช้พลังงาน แต่ไอ้มื้อเย็นที่กินเนี่ยกินเท่าไหร่มันเก็บหมดแล้วเวลาเก็บเนี่ยมันเก็บน่าเกลียดด้วยเก็บเป็นอะไรครับเก็บเป็นไขมันตัวที่สำคัญคือเป็นไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์นี่อุดหลอดเลือดได้ดีเก็บไขมันนี่เก็บเป็นความอ้วนแล้วก็ไปกระตุ้นภาวะน้ำตาลเกินในตอนกลางคืน ทำให้ตับอ่อนเราไม่ได้พักพวกนี้มันเป็นอาหารบ่อนทำลายอันนี้คือข้อแรกข้อที่2ของอาหารมื้อเย็นที่ทำให้เสียหายคืออะไรครับมนุษย์เราต้องซ่อมตัวเองไหมฮะเราใช้เวลาช่วงไหนซ่อมตัวเองครับช่วงกลางคืนกลางคืนเราต้องนอนหลับถ้านอนไม่หลับเนี่ยมันจะไม่ซ่อมเพราะนอนหลับเราจึงจะมีฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองมาซ่อมตัวเราแต่พอเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะมันจะเลยเถิดไป 3-4 ทุ่มฝ่ามันจะย่อยเสร็จมันก็เลยเวลาที่ควรจะหลับไปแล้วร่างกายก็เลยไม่ได้ฟื้นฟูพอไม่ฟื้นฟูแล้วก็เลยโทรมเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากอายุยืนอยากแข็งแรงไม่เจ็บป่วยด้วยโรค NCD อาหารมื้อเย็นคือเป้าหมายถ้าลดได้ลดไปเลยพระท่านอยู่จนชินเนี่ยท่านไม่หิวอีกแล้วไม่ทรมานไม่เกิดโรคกระเพาะด้วยอันนี้ก็ให้สำหรับคนที่ตั้งใจจะลดน้ำหนักอาหารมื้อเย็นถ้าลดได้นะครับเป้าหมายเนี่ยลงวูบเลยใครที่น้ำตาลสูงๆความดันขึ้นน้ำหนักเกินๆนะงดมื้อเย็นนี่ลงวูบเลยหรือบางคนอยากจะมีอะไรใส่ปากใส่ท้องบ้างมื้อเย็นดีที่สุดคืออะไรครับคือผักกินใบ กินผักลวกผักต้มผักแกงจืดผักแกงส้มต้มยำก็ได้อาหารเปรี้ยวเผ็ดไม่ห้ามไม่ใช่สุขภาพดีไม่กินเปรี้ยวไม่กินเผ็ดไม่ใช่รสเผ็ดเนี่ยสามารถกินได้ระดับกลมกล่อมเลยจากสุขภาพดีไม่ต้องกินจืดสนิทบางคนกลัวเป็นโรคไตจนไม่กินเกลือเลยฮะเกลือต่ำเลยอ่อนแอเลยนะครับเรากินรสกลมกล่อมนะฮะแต่เราต้องเอาอะไรออกทราบไหมครับน้ำตาลถ้าเราต้องกินอาหาร3มื้อมื้อไหนควรกินมากสุดครับมื้อเช้ามื้อไหนควรน้อยสุดครับ ข้อที่จริงปัจจุบันนี้เรากินมื้อไหนมากสุด มื้อไหนน้อยสุด NCD เต็มประเทศเพราะเรื่องพวกนี้แล้วมันง่ายมากเลยที่จะลดน้ำตาลลดเบาหวานลดความดันและลดน้ำหนักด้วยอาหารมื้อเย็นแต่มันยากมากที่จะทำไหมครับยากมาก